I bring the pain like
นี่นี่มัน Blackpink
Blackpink in your area.
นี่นี่นี่มีน้ำมีน้ำ สุดยอด
น้ำไหมครับกินน้ำไหมครับ
แจกน้
ขอโทษครับ
อ้าว
แกกินน้ำไหมครับ
เออ ได้ครับ กินน้ำไหมครับ
อ๋อเอาเลยครับ
ไม่ไม่ อยู่คู่กันหมดแล้ว คือไม่ใช่อะไรนะหยิบให้คนอื่นแต่ไม่หยิบให้ตัวเอง
ฮะ
ถอดข้างนึงก่อน
ขอข้างหนึ่ง เนี่ยมาขายขำแล้วเหรอ สามารถนิ่งๆไงนะครับ
บาบอก ขอแจก
จะบอกว่าเมื่อกี้
แจกเหงื่อทุกคนขอแจกทิชชู่ให้ก่อนเลย
อ๋อ
โอ้ ขอบคุณครับป๊าป๊า ขอบคุณครับ
ได้แล้วครับจริงเคเลย
เดี๋ยวตีเลยนะ
เอ้ย
ให้ยิ้มด้วยให้ยิ้มด้วยพี่เนท ขอบคุณครับ
ซับให้ได้ไหมอ่ะ
เบาๆเบา
อ๋อโอเค
เอ่อ อย่ามาโชว์วิทยายุทธแถวนี้ได้ไหมครับ
โอ้ เอาตรงผมก็เรียนจากพวกพี่นั่นแหละครับ
แล้วจากพี่ซีมาเหรอ
เตอร์แหละ
ใช่ไหม
พี่ซีนั่นแหละ
หนูแหละ
ฮะ ใครไปแล้วมั่งนะ
ยังเช็ดเหงื่ออยู่ได้มา
เอา
เช่นกัน
เอานี่ เรายังไม่ได้สวัสดีเนทกับเจียอย่างเป็นทางการเลยสวัสดีครับทั้งสองคน
สวัสดีครับ